Allah sallallahu ala Taha sallallahu ala Taha sallallahu.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาในรายการครอบครัวอบอุ่น เราก็คุยกันไปหลายเรื่องในการดูแลตัวเราเอง เพื่อให้เราได้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องเที่ยงตรงเหมือนเราขอดุอาเนี่ยอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม อิดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมกอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนนี่คือสิ่งที่เราเพียรพยายามขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ทรงเมตตาเนี่ยให้เราได้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องเที่ยงตรงแนวทางที่พระองค์ทรงได้ให้กับคนดีๆทั้งหลายพ้นจากผู้ที่พระองค์ทรงโกรธพ้นจากผู้ที่หลงผิดเราก็คุยกันไปในเรื่องของการขัดเกลาตนเองวันนี้เราลงมาเฉพาะเรื่องกันเลยนะคะว่า เราจะจัดการความอิจฉาริษยาได้อย่างไรบ้างในเรื่องของความอิจฉาก็เป็นอารมณ์ลักษณะนิสัยหรือบุคลิกภาพของแต่ละคนที่มีอยู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างเรามาในสภาพที่อ่อนแออ่อนไหวเวลาได้ดีเราก็ดีอกดีใจเวลาเสียไปเราก็สูญเสียเสียอกเสียใจเสียดายนู่นนี่นั่น แล้วยังไม่พอเนี่ยที่สำคัญที่สุดพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสร้างเรามาแล้วก็ทดสอบเราด้วยบรรดาสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีบรรดาคนดีและคนไม่ดีดังสุเราะห์อันอะรอฟสุเราะห์ที่7อายะห์ที่168ความว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วะกอตอนาฮุมฟิลอัรฎิอุมามะ มินฮุมุสซอลิฮูนะวะมินฮุมดูนะซาลิก วะบะลานาฮุมบิลฮะซะนาติวัสซัยยิอาติละอัลละฮุมยัรญิอูน และเราได้แยกพวกเขาเป็นกลุ่มๆในแผ่นดินจากพวกเขานั้นมีคนดีและจากพวกเขานั้นมีอื่นจากนั้นและเราได้ทดสอบพวกเขาด้วยบรรดาสิ่งที่ดี และบรรดาสิ่งที่ชั่วเพื่อพวกเขาจะกลับมา เราอ่านอัลกุรอานสุเราะห์อันอารอฟสุเราะห์ที่7อายะห์ที่168พิจารณาความหมายตามที่สมาคมศิษย์เก่าอาหรับได้ให้ความหมายไว้ทำให้เราได้ทบทวนตัวเราเองนะว่าเราคุณพ่อคุณแม่มีลูกเราก็จะมีลูกที่มีลักษณะที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสามารถเพราะนั้นก็ทำให้เราตอบสนองกับคุณลูกแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณลูกที่ พูดจาเก่ง เราคุณพ่อคุณแม่ก็จะพูดกับเขาได้มาก บางคนก็เป็นคนเงียบ แต่ก็แอบคิดอยู่ในใจว่าไม่พูดกับน้องเลยพูดแต่พี่ก็จะเป็นประมาณนี้ได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบเรานะ อันนี้เฉพาะในครอบครัวและเมื่อเราออกสู่สังคม เพราะนั้นการอิจฉานิสัยอิจฉาเกิดจากพื้นฐาน อารมณ์ ลักษณะนิสัยจากที่บ้าน เพราะนั้นพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเน้นย้ำนะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ความเป็นธรรมกับลูกๆ เพื่อให้คุณลูกเขารู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจเป็นที่รักเป็นคนสำคัญของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับพี่เหมือนกับน้อง ดัง ที่เราจะเห็นในคลิปต่อไปนี้นะว่าคุณน้องจะหวงคุณแม่ ถ้าคุณแม่ไม่ให้ความเป็นธรรม คุณน้องคนนี้ก็จะเติบโตเป็นคนที่มี อารมณ์ลักษณะนิสัยขี้อิจฉา นั่นก็คือเอาแต่ใจตัวเองต้องเป็นฉัน ฉันต้องได้นะ ถึงแม้จะมีพี่อีก2คน แต่น้องก็จะไม่ยอม เวลาพี่ไปนั่งตัก แม่ น้องก็จะวิ่งไปดึงพี่ออก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นและพัฒนาการของคุณลูก ที่เราจะต้องดูแลให้ความยุติธรรม ให้ความรัก ให้คุณลูกทุกคนรู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก เขาเป็นคนที่มีคุณค่า เขาเป็นคนที่ได้รับการตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย หรือว่าสิ่งของที่เขาอยากจะได้ เราก็ให้กันอย่างยุติธรรม ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการอิจฉาที่เราจะคุยกันวันนี้ว่าเราจะจัดการความอิจฉาในตัวเราที่เราไปอิจฉาเขาหรือเขามาอิจฉาเราหรือลูกๆอิจฉากัน เราจะจัดการอย่างไร อันนี้เราก็เห็นคลิปไปแล้วนะคะว่าลักษณะการอิจฉาของเด็กๆเป็นอย่างไร ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราทำแบบนี้เราก็คงจะเหมือนเด็กๆนะ ผู้ใหญ่ก็คงจะต้อง มีวิธีการในการจัดการดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเองให้สูงตามวัย นั่นก็คือในเรื่องของ จิตวิญญาณ ที่เราจะต้องพัฒนาจิตสำนึกในความเป็นมุสลิมให้สูงส่งขึ้น มีความรับผิดชอบ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ ของการอิจฉาหรืออารมณ์โกรธอารมณ์อื่นๆได้อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อตอนที่แล้วในเรื่องของการขัดเกลาตนเอง วันนี้ก็มากับคุณรดี เดี๋ยวคุณรดีจะมีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับการจัดการความอิจฉาให้คุณผู้ชมได้มีความรู้ได้มีประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปค่ะ เชิญคุณรดีค่ะ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุอะลารอซูลิลลาห์วะอัศฮะ วะอะลารอซูลิล วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็วันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อเรื่องการขัดเกลาตัวเองนะครับจากการอิจฉาริษยา ซึ่งตรงนี้นะครับก็จากที่อาจารย์มาเรียมได้กล่าวไว้นะครับในช่วงต้นรายการนะครับในเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูนะครับในครอบครัว ถ้าหากเราเนี่ยได้ให้ความยุติธรรมนะครับกับลูกๆนะครับเราก็เป็นการปลูกฝังนะครับให้เขาเนี่ย ห่างไกลจากการอิจฉาริษยานะครับด้วยกับการที่ถ้าหากเราเนี่ย ให้ความ ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมนะครับก็จะทำให้เกิดความอิจฉาริษยาซึ่งตรงนี้ก็ทำให้นึกถึงนะครับในเรื่องของนบียูซุฟกับพี่น้องนะครับ ว่า นบียูซุฟนะครับกับพี่น้องเนี่ยมีปัญหากันก็คือ นบียะกูบนะครับซึ่งเป็นพ่อของนบียูซุฟเนี่ยได้ มีความรู้สึกก็คือ ได้รับรู้นะครับจากท่านนบียูซุฟก็คือท่านนบียูซุฟเนี่ย ได้ฝันนะครับและท่านนบียูซุฟเนี่ยก็ได้เล่าฝันนะครับให้กับนบียะกูบฟังนะครับซึ่งตรงนี้นบียะกูบก็ได้รับรู้แล้วว่านบียูซุฟเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ พี่น้องคนอื่นๆนะครับได้เกิดความอิจฉาริษยานะครับบรรดาพี่ๆก็ได้ เล็งเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยจะต้องจำกัดนบียูซุฟออกไปนะครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยวางแผนโดยการบางคนก็บอกว่าให้ฆ่าหรือบางคนเนี่ยบอกว่าให้เขาเนี่ยเอาไปโยน เอาไปทิ้งนะครับที่บ่อน้ำหรือว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่า ให้ จำกัดด้วยกับให้กำจัดด้วยกับวิธีอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นครับในเรื่องของการ ที่จะเกิดความไม่เท่าเทียมกันในครอบครัวนะครับในระหว่างพี่น้องซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีวิธีจัดการโดยการที่เราเนี่ย คอยอธิบายนะครับในสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำให้กับลูกๆนะครับว่าทำไมถึงให้คนนี้เป็นแบบนี้หรือว่าทำไมถึงให้อีกคนนึงในรูปแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่เราเนี่ยจะปลูกฝังให้ลูกๆของเราเนี่ยห่างไกลจากการอิจฉาริษยานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องจำเป็นที่เราต้องมาขัดเกลาในเรื่องของจิตใจของเราให้พ้นจากการอิจฉาริษยานะครับก็คือว่าในยุคปัจจุบันนะครับก็เราเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโซเชียลมีเดียนะครับมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างมากนะครับซึ่งตรงนี้ ถ้าหากเรามาสังเกตกันดูนะครับก็จะมีหลายๆบุคคลนะครับที่ได้ โพสต์หรือว่าหลายๆคนได้นำเสนอสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับบางคนอาจจะได้ลูกหลานหรือว่าบางคนอาจจะได้สิ่งของใหม่ๆหรือว่าสิ่งของที่ดีหรือบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ดีๆนะครับซึ่งตรงนี้หลายคนก็ มี จุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็อาจจะ ต้องการให้ผู้อื่นได้เห็นว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นหรือว่าเรามีโอกาสได้รับสิ่งนี้นะครับหรือว่าบางคนนะครับอาจจะต้องการเป็นที่ยอมรับหรือว่าอาจจะต้องการเป็นที่ชื่นชอบหรือว่าชื่นชมนะครับหรืออีกบางคนนะครับ ที่เขาได้โพสต์สิ่งต่างๆลงไปเนี่ยเขาต้องการความคิดเห็นนะครับหรือว่าต้องการคอมเมนต์จากคนอื่นๆนะครับที่รู้จักเขา นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะส่งผลนะครับให้กับคนอื่นๆที่เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้เหมือนอย่างที่เขาเนี่ยได้รับซึ่งนี้ก็จะทำให้เกิดการอิจฉาริษยาขึ้นได้ นะครับแล้วก็เป็น อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันมากขึ้นนะครับเพราะว่าในการที่เราจะโพสต์สิ่งต่างๆลงไปเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่า ถ้าหากเราโพสต์ลงไปแล้วมันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเราก็ควรระงับตรงนั้นเอาไว้มากกว่าที่เราเนี่ยจะเผยแพร่สิ่งต่างๆเหล่านั้นไปนะครับ ถ้าหากเราจะโพสต์เราก็ให้นึกถึงนะครับว่าในสิ่งที่เราได้โพสต์ไปเนี่ยเราก็จะได้รับผลบุญจากตรงนั้นถ้าหากสิ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าหากสิ่งที่เราโพสต์ไปนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วคนอื่นเอาไปลอกเลียนแบบทำตามนะครับตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องถูกสอบสวนแล้วก็ได้รับการตอบแทนในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่พูดขึ้นมาตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ย เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องมา ทบทวนดูแลจิตใจของเรานะครับให้พ้นจากการอิจฉาริษยาครับ
ค่ะ วันนี้เราคุยกันนะในเรื่องของการจัดการความอิจฉาริษยา อิจฉากับริษยาไม่เหมือนกันนะ อิจฉาก็คือ เห็นคนอื่นได้ดีแล้วรู้สึกไม่พอใจ มีความอยากได้อยากเป็น อย่างเขาบ้าง แต่ถ้าริษยานี่อันนี้หนักกว่าก็คือเห็นคนอื่นได้ดีแล้วรู้สึก ร้อนรุ่มในหัวใจ แล้วก็ถ้า ทำได้ก็คือขัดขวางไม่ให้เขาได้สิ่งนั้น เช่นเรารู้ว่าเพื่อนเขาจะนัดเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง เราก็ไปพูดกับว่าเขาไม่มาหรอกนู่นนี่นั่น ก็คือทำอย่างไรไม่ให้เขาพบกัน อันนี้คือริษยา ดังนั้นเราก็คงต้อง ตีความเพื่อที่จะจัดการอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้ หนึ่งเราเข้าใจความหมายว่าอิจฉา อารมณ์อิจฉามาแล้วสิเนี่ย ดูเห็นคนอื่นเขา ไปเที่ยวกันนะ โอ้อิจฉาจังเลยนะ เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปนู่นนี่นั่น แล้วก็ถ้าเรารู้สึกเร่าร้อนรุ่มร้อนออกไปคอมเมนต์หรือไปพูดกับคนอื่นๆในทางที่ไม่ดี ไม่ชื่นชมเขา ไม่แสดงความยินดีกับเขา ไม่ดีใจไปกับเขา อันนี้แปลว่าเราริษยาจนอดไม่ได้ที่ต้องไปพูด หรือไปคอมเมนต์อย่างที่คุณรอดีบอก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เท่าทันอารมณ์เราเนี่ย อย่างที่อัลกุรอานดิฉันได้อ่านไปในซูเราะห์อารอฟเนี่ยว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะทรงทดสอบเรา กับบรรดาคนที่ดีและคนที่ไม่ดีกับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเพราะนั้นเราเจอสิ่งเหล่านี้ เราต้อง ระมัดระวังทบทวนตัวเราอย่างไรเช่นเราไปเจอคนที่เขา ชอบแสดงออกอยากบอกอยากชวนอยาก ให้ชมอยากนู่นอยากนี่หรือบางคนเขาก็เฉยๆไม่ต้องแสดงออกบอกใครถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือเราไปเจอของที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ในยุคของโซเชียลมีเดียหรือการขายของทางอินเทอร์เน็ตเนาะ
ครับ
ก็เราก็คาดหวังจากการโฆษณาว่าจะได้สิ่งดีๆแบบนี้แล้วเราก็คุยโชว์กันว่าอันนู้นมันดีอันนี้มันดีเพื่อชวนเชื่อให้ได้ซื้อร่วมกันเป็นเพื่อนกันเป็นพวกเดียวกันนะพอซื้อมาแล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็ไม่ถูกใจหมั่นไส้อยู่แล้วในใจก็โจมตีกันไป
ครับ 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 ครับ
ค่ะก็มีหลากหลายรูปแบบขอให้รู้เท่าทันว่าหนึ่งเราไม่พอใจเมื่อเขาได้รับสิ่งดีๆนี่คืออารมณ์อิจฉาและอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมขอความคุ้มครองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะขอให้เราหยุดคิดตรงนั้นแล้วกลับมาหาพระองค์แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นความดีเหมือนกับที่ท่านรอซูลบอกนะว่าดุนยาให้ดูคนต่ำอาคิเราะห์ให้ดูคนสูงอินชาอัลลอฮ์นะคะตรงนี้คุณรดีจะมีสิ่งเพิ่มเติมด้วย
ครับ
ค่ะท่านที่ท่านรอซูลบอก
ก็ ครับก็ตรงนี้นะครับทำให้เราเนี่ยได้นึกถึงนะครับสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกไว้นะครับว่าในเรื่องของการอิจฉาริษยาเนี่ยเป็น ที่อนุมัติก็คือเพียงแค่2เรื่องนะครับดังหะดีษที่บอกว่าลาฮะซัดนะครับอิลลาฟิตนะเตนนะครับก็คือ1เลยนะครับก็คือรอจุลุนอาตาฮุลลอฮุลอิลม์นะครับตรงนี้ก็คือให้เราเนี่ยอิจฉาได้ก็คือใน คนคนหนึ่งนะครับได้รับความรู้หรือว่ามีความรู้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงมอบความสามารถให้เขาเนี่ยมีความรู้นะครับในเรื่องของศาสนานะครับหรือว่ามีความรู้ ที่ถูกต้องนะครับแล้วเขาเนี่ยสามารถไปเผยแพร่แล้วก็ปฏิบัติได้ นะครับและเนื้อมัดที่2นะครับก็คือในเรื่องของการที่คนคนหนึ่งนะครับได้รับ ความเมตตาจากอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงประทานให้เขาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมากมาย โดยที่เขาเนี่ยใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปในการบริจาคในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่ง2สิ่งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกไว้นะครับว่าให้เราเนี่ยสามารถอิจฉาริษยาตรงนี้ได้แล้วก็ให้เราเนี่ยได้บอกนะครับว่า ถ้าหากเรามีอย่างเขาเนี่ย เราก็จะบริจาคอย่างเขาหรือว่าถ้าหากเรามีความรู้แบบที่เขาได้รับเราก็จะปฏิบัติแบบที่เขาได้ปฏิบัติกับผู้อื่นนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมาทบทวนตัวเราเองเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของอารมณ์อิจฉามีกันทุกคนมีมากมีน้อยแตกต่างกันไปเหมือนกับที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาทรงมีพระบัญชาเนี่ยว่า มนุษย์แต่ละคนนั้นมีหลายระดับชั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะขัดเกลาเราจะแสวงหาในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย เพราะนั้นความดีจากการอิจฉาอย่างที่คุณโรดีบอกนะในด้านบวก อย่างเช่นเราเห็นเพื่อนเราเรียนหนังสือเก่ง
ครับ
นะเราอิจฉาเขาอะเพราะนั้นแล้วเราล่ะทำยังไงให้เรียนเก่งเก่งกว่าเดิมก็คือแข่งกับตัวเราเองไม่ต้องไปแข่งกับเพื่อนว่าเราก็เรียนหนังสือเก่งขึ้นอัลฮัมดุลิลลาห์อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ถ้าเราไปอิจฉาเขาในด้านลบจนเกิดริษยา ไปทำให้เขาเสียหายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังพอเริ่มอิจฉาปั๊บรีบขอดุอาขอความคุ้มครอง
ครับ
แล้วถอยห่างออกจากฟิตนะห์ทั้งหลายก็คือกลุ่มเพื่อนเวลาที่เราอิจฉาเราก็จะเจอกลุ่มคนที่นินทากันถูกไหมคะ
ครับ
เราก็จะเอาเรื่องของคนนั้นมาพูดของคนนี้มาพูดเพราะนั้นต้องไม่เข้าร่วมกับกลุ่มคนเหล่านี้อันนี้ก็เป็นวิธีการ ดูแลป้องกันตัวเราเองสำคัญที่สุดขอให้เราเนี่ยจับอารมณ์ความรู้สึกเราให้ได้ว่าเราเริ่มอิจฉาพอเริ่มอิจฉาเรารีบจัดการก่อนที่จะไปริษยาเขาเพราะนั้นถ้าเราคิดหมกมุ่นเราคิดลบวันนี้เราคิดไม่ดีกับเขาอนาคตเราก็จะถูกสิ่งเราก็จะเป็นคนที่ไม่ดีก็คือคิดลบคิดลบเป็นทุกข์ไหมเป็น
ครับ
อิจฉาเปรียบเสมือนไฟนะความอิจฉาริษยาเหมือนไฟเรารู้ว่าไฟมันร้อนนะแล้วเรายังจะไปจับมันอีก
ครับ
ก็ คงไม่ปกติแล้วนะ
ครับ
ก็คงบองแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องทบทวนแล้วก็ถามตัวเราเองว่าสิ่งที่เราคิดกับเขา อันนั้น มันเป็นเรื่องที่เราคิดขึ้นมาเพราะว่าเรามีข้อบกพร่องบางอย่างเหมือนกับพี่น้องนบียูซุฟ
ครับ
นบียูซุฟเป็นนบีที่มีรูปหล่อที่สุดในบรรดานบีทั้งหลายหล่อที่สุดในบรรดามนุษย์โลก
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นจากความหล่อของนบียูซุฟก็เป็นที่อิจฉาของพี่น้องอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นอันนี้คือเหตุที่มาแล้วก็พวกเขาก็คิดกันเอง ดิฉันในฐานะนักจิตวิทยาคลินิก คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยก็เกิดจากการคิดเอง
ครับ
นะเพราะนั้นพี่น้องก็คิดจากโอ้โหเขาหล่อมากเขาจะต้องเป็นที่รักของคุณพ่อแล้วเขาก็มีนูตมีรัศมีของความที่จะเป็นนบี
ครับ
นะตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เขา คอยจับผิด
ครับ
นะจริงๆคุณพ่อไม่ได้คิดแบบที่เขาคิดนะแต่พวกเขาเนี่ยคิดเลยนะว่าโอ้ยูซุฟน้องของเราเป็นที่รักของคุณพ่อเรายิ่งกว่าพวกเรานะทั้งๆที่พวกเรามีจำนวนมาก
ครับ
อันนี้คืออีกแง่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็แท้จริงพ่อของเราอยู่ในการหลงผิดนี่คือสิ่งที่ลูกคิด
ครับ ครับ
คิดจาก ความหล่อ คิดจาก ความ มีรัศมี นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์ทุกคนรู้สึกได้
ครับก็เป็นการที่เราเนี่ยคิดเองเออเองครับเราเห็นว่าเขาเนี่ยได้รับสิ่งที่ดี โดยที่เราก็ลืมคิดไปนะว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกเราหรือว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปสอบถามเขาโดยตรงนะครับ
ค่ะ อันนี้คือการเปรียบเทียบ มนุษย์เราจะเปรียบเทียบ พี่กับน้อง
ครับ
แค่มีพี่กับน้องสองคน เราก็จะเปรียบเทียบกันแล้วโอ้พี่ได้นั่น
ครับ ครับ
น้องได้นี่ นู่นนี่นั่น นี่คือการเปรียบเทียบ
ครับ
พอเปรียบเทียบแล้วก็ทำให้เกิดการอิจฉา
ครับ
แล้วจะเป็นอิจฉาเล็กอิจฉาน้อยจนเกิดการริษยา ก็จะมีการส่งสัญญาณ เพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณลูกเริ่มมีอารมณ์อิจฉาตั้งแต่เบบี จนกระทั่งถึงประถมต้น ประถมปลาย หรือเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ยังอิจฉากันนะระหว่างพี่กับน้อง
ครับ
เหมือนกับพี่น้องฆ่ากันเอง แย่งสมบัติกัน นั่นก็คือความอิจฉาริษยา
ครับ
นี่คือความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นจากการอิจฉา เพราะนั้นเราก็คงต้อง จัดการความคิดอารมณ์ที่เรารู้สึกได้เท่าทันว่า เราเริ่มคิดร้าย ก็คือคิดไม่ดีแล้วว่าหนึ่งเขาได้มากกว่าเรานะ แล้วเราก็เริ่มจับผิดแล้ว ดูสิพ่อก็ทำอย่างนั้นแม่ก็ทำอย่างนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็คุณคิดหมกมุ่น
ครับ
พอคุณคิดหมกมุ่นมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วพอเราเป็นทุกข์มันก็ใจเป็นทุกข์ก็ทำให้ร่างกายเป็นทุกข์ไปด้วย เช่นบางคนก็อาจจะมีภาวะเครียดจนกระทั่งมีปวดหัวปวดท้องนอนไม่หลับ ก็มีหลายๆเรื่องตามมา นี่คือปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดจากอารมณ์อิจฉา ดังนั้นเราต้องมีวิธีในการจัดการ วิธีการจัดการที่คุณรดี อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมมีอะไรบ้างนะคะ
ครับก็อย่างเมื่อกี้นะครับที่อาจารย์มาเรียมได้บอกไปนะครับก็คือในเรื่องของพี่น้องทะเลาะกันในเรื่องของมรดก นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากเราย้อนกลับมาดูนะครับในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงบัญญัตินะครับอายะห์กุรอานที่ได้บอกถึงในเรื่องของสัดส่วนจำนวนที่แต่ละคนจะได้รับใน
ค่ะ
กองมรดกนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากเรา มาทบทวนนะครับเราก็จะเห็นได้นะครับว่าสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดมาเนี่ย สมส่วนแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ทรงยุติธรรมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากเรามาทบทวนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยมีอีหม่านมากน้อยเพียงใดนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดนะครับถ้าหากเราอีหม่านนะครับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดแล้วเราเนี่ยปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดมาให้กับเราเนี่ยก็อินชาอัลลอฮ์นะครับสิ่งต่างๆที่เราได้รับก็จะมีบารอกัตนะครับในสิ่งที่เราเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยได้เห็นผู้อื่นนะครับมีได้สิ่งที่ดีมากกว่าเราหรือว่าเราเนี่ยอาจจะได้สิ่งที่ น้อยกว่าเขาหรือว่าอาจจะลดหลั่นจากเขาลงมาเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ให้เรามานึกคิดนะครับแล้วก็ให้เรามาทบทวนกันในเรื่องของอีหม่านของเรานะครับว่าเราเนี่ยมีอีหม่านมากน้อยเพียงใดนะครับกับในเรื่องของ อีหม่านหลักอีหม่านที่เราได้ท่องกันอยู่ในตอนเด็กๆนะครับก็คือในเรื่องของการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงกำหนดมา ให้คนคนหนึ่งนะครับดีกว่าอีกคนหนึ่งหรือว่าให้คนคนนั้นเนี่ยดีกว่าเราซึ่งตรงนี้ถ้าหากเราเนี่ยศรัทธากับการกำหนดสภาวะการของอัลเลาะห์ว่าเขาเนี่ยจะดีกว่าเราแล้วก็เราเนี่ยอาจจะ ด้อยกว่าเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการทบทวนอีหม่านของเราแล้วก็เป็นการขัดเกลาจิตใจและขัดเกลาอีหม่านของเรานะครับให้มันดียิ่งขึ้นนะครับตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงสั่งใช้ได้ทรงบัญญัติไว้นะครับ ในซูเราะห์อัลฟะลักนะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรง สั่งใช้นะครับให้เราเนี่ยได้ขอความคุ้มครองนะครับโดยที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติไว้นะครับว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดนะครับและจากความชั่วร้ายของผู้ อิจฉาเมื่อเขาอิจฉานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ให้เราระมัดระวังแล้วก็ให้เราเนี่ย พยายามหมั่นเพียรในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจตนเองให้พ้นจากการอิจฉาริษยานะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีในการจัดการอารมณ์อิจฉา
ครับ
ริษยา นั่นก็คือในเรื่องของอิหม่าน
ครับ
เราต้องหมั่นเพียรปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนนะ เพราะนั้นหลักการศรัทธาแล้วก็หลักการปฏิบัติ
ครับ ครับ
เราต้องปฏิบัติอย่างครบถ้วน แล้วก็สิ่งที่ สำคัญที่สุดจุดเริ่มต้นอย่างที่ดิฉันได้ให้คุณผู้ชมดูคลิปในช่วงต้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกๆ
ครับ
แล้วก็ดูแลเขาให้เหมาะสมตามวัย
ครับ
นะคุณหนูเบบี2ขวบกับคุณพี่6ขวบ พี่คนโต10ขวบ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องให้เขามีความรักมีความ สามัคคีให้เกียรติกันและกัน
ครับ
นะพี่คนโตเป็นผู้นำ แล้วก็ จะต้องดูแลคุณน้องได้อันนี้คือสิ่งที่เกื้อกูลกันไปมา
ครับ
ให้เขารู้สึกเลยว่าทุกคนมีเกียรติ
ครับ
ได้รับการยอมรับในความคิดเห็นในการได้รับรางวัล
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณน้องจะเป็นผู้ที่คอยเปรียบเทียบทำไมพี่ได้มากกว่าหนูหรือส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าให้น้องก่อน
ครับ
ตรงนี้ไม่ถูกนะคะ เราก็เป็นไปตามลำดับ เอาให้พี่ก่อนนะ พี่ได้มากกว่าให้เงินไปเอายกตัวอย่างเงินไปโรงเรียน พี่ชั้นม.1 คนโตนะ อดัมม.1 นะ ยูซุฟป.6 ฟาติมาป.1 เพราะนั้นฟาติมาบอกหนูอยากได้เท่ากับอาดัมไม่ได้หนูต้องอยู่ม.1
ครับ
ก่อนหนูถึงจะได้เงินเท่ากับอาดัม
ครับ
นะ แล้วก็ถ้าหนูอยู่ป.1 หนูก็จะได้อยู่ม.
ป.6 หนูก็จะได้เท่ากับยูซุฟเพราะนั้นเราเอาระดับชั้นเรียนเนี่ยเรียงลำดับระหว่างพี่น้องพอมีลูกชาย2คนพอได้ลูกสาวคนเล็กเป็นไงตามอกตามใจ
ครับ ครับ
เพราะนั้นการเอาแต่ใจตัวเองก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดลักษณะนิสัยขี้อิจฉาได้
ครับ
อยากได้อยากเป็นต้องเป็นของฉันนะคนอื่นมีฉันต้องมีพี่ได้ฉันต้องได้
ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องมี ข้อกำหนดให้ชัดเจนว่าพี่ได้ระดับนี้น้องได้ระดับนี้เหมือนเราซื้อเสื้อตัวใหญ่ให้พี่นะน้องอยากได้ใช่ไหม น้องใส่ไม่สวยไม่ได้
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะบอกให้คุณลูกได้เห็นชัดเจนว่า พี่เขาได้เสื้อตัวใหญ่ราคาแพงกว่าหนูได้เสื้อตัวเล็กก็ราคาถูกกว่าเดี๋ยวพอหนูตัวโตเท่าพี่หนูก็ได้ตัวใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะคุณหนูก็จะเข้าใจในเรื่องของส่วนแบ่งที่เท่าเทียมกันแล้วก็เราก็จะบอกเลยนะแม่รักลูกนะแม่อยากให้ลูกทุกคนมีความสุขได้สิ่งที่ลูกอยากได้ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสั่งใช้ก็คือเราต้องไม่ฟุ่มเฟือยอันนี้เรามีแล้วเราจะไปซื้อเพิ่มแล้วเราไม่ได้ใช้อันนี้บาปนะลูกนี่คือสิ่งที่เราหมั่นเพียรพูดบอกกันเพื่อให้คุณลูกเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตัวเองเพราะนั้นเรื่องใหญ่คือการภาคภูมิใจในตัวเองถ้าเรารู้สึกเรามีคุณค่า
ครับ
เราก็จะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครเขา
ครับ
เราเพียรเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเอง
ครับ
นะแล้วก็ทำให้เรามีความสุข ถ้าเราชื่นชมตัวเราได้
ครับ
ด้วยการอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์เมตตาเราเกิดจากที่คุณพ่อคุณแม่อัลฮัมดุลิลละห์หนูเก่งมากเลยหนูล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหารเหมือนกับที่นบีสอนเลยเก่งแม่ไม่ต้องบอกหนูก็ทำ
ครับ
นะแล้วก็หนูถือศีลอดโดยที่หนูไม่แอบไปรับประทานอาหารอัลฮัมดุลิลละห์เพราะนั้นเวลาที่เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลาที่คุณหนูทำได้ในความสามารถในความอดทนในความพยายามเขาก็จะภาคภูมิใจในตัวเขาเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่มีนิสัยขี้อิจฉาแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็เริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ต้องมีความรักมีความภาคภูมิใจในตัวเองอัลฮัมดุลิลละห์นะ ภรรยาผิวดำคุณสามีผิวขาวเราอยู่กันเราก็มีความสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจกันและกันแล้วก็ส่งผลไปถึงคุณลูกด้วยวันนี้เราคุยกันในเรื่องของการจัดการความอิจฉาริษยาเดี๋ยวพักสักครู่เรามาตามกันต่อในช่วงที่2สักครู่ค่ะ
Allah sallallahu ala Taha sallallahu ala Taha sallallahu.